การสร้างบุญกุศลให้ตนเองนั้นเป็นเรื่องง่ายกว่าที่คิด ใช้เวลาเพียงแค่วันละ 2 นาทีเท่านั้น ในวันที่ชีวิตเร่งรีบ เต็มไปด้วยภาระหน้าที่ ลองหยุดใจไว้กับบทสวดมนต์สั้นๆ สักเล็กน้อย จะสวดก่อนนอนหรือสวดในวันพระ ก็ล้วนเป็นการฝึกสติ บ่มเพาะสมาธิ และเติมพลังใจให้เราอย่างลึกซึ้ง เริ่มต้นวันนี้ด้วย 2 นาทีแห่งบุญ แล้วคุณจะสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงภายในใจ หายใจเข้าออกลึกๆ แล้วมาเริ่มกันเลยครับ
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
Iminā sakkārena taṃ buddhaṃ abhipūjayāmi. Iminā sakkārena taṃ dhammaṃ abhipūjayāmi. Iminā sakkārena taṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. กราบ Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. กราบ Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. กราบ
Ahaṃ sukhito homi. ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข Niddukkho homi. ปราศจากความทุกข์ Avero homi. ปราศจากเวร Abyāpajjho homi. ปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง Anīgho homi. ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ Sukhī attānaṃ pariharāmi. มีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด
Sabbe sattā สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น Averā hontu. จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย Abyāpajjhā hontu. จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย Anīghā hontu. จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย Sukhī attānaṃ pariharantu. จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด